ของผมเลยแหละ
ไปเนี่ย Capaco นั้นโก้จริง เดี๋ยววะเดี๋ยววะ
ยังน็อกหนึ่ง นะ ไม่มี
ไอ้สัส
ไปลุย
<laughs> No, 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 no.
เหรอ
อีกตัวนะเพื่อนมันน็อกนะ
เดี๋ยวผมตามไป เมื่อกี้มีลูกซอง
ลูกซองผมเอง
ผมได้ลูกซอง แปดผมเลยไม่ได้หา
เพื่อนมันอยู่เพื่อนมันลงแถวนี้มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะเพื่อนมันหามันก่อน
วางวางวาง
ไอ้สัส ไอ้สัส
เหี้ยเกือบตายไป